ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลข สองตัวนะครับสองตัวน่าจะเป็นสองตัวล่างนะครับสองตัวมาตัวนะครับนำมาให้ท่าน สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขตัวนี้ก็งวดที่แล้วก็เข้ามาที่เลขเก้ารู้สึกว่าจะเดินบนนะครับก็งวดนี้จะเดินล่างต่อหรือไม่ก็ ให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ ผมได้ทำมาที่ สี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับก็ การสูตรคำนวณนะครับเราใช้ สิบหน่วยบนนะครับแล้วก็สิบหน่วยล่างนะครับบวกกันนะครับ บวกกันนะครับด้านนี้เราก็ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับบวกกันก็ได้เลขแปดนะครับ ด้านนี้หกกับหนึ่งบวกกันได้ที่เลขเจ็ดนะครับ เราก็ได้มานะครับแปดบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่เลขห้าและหกนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็ สี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับเราเข้าที่ห้านะครับเข้าที่ห้าสามแล้วก็ห้าบนนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับก็ตามสถิติของเรานะครับศูนย์บวกห้าเราก็ได้ที่เลขห้านะครับ อันนี้ห้าบวกสามนะครับเราได้เลขแปดนะครับแปดบวกสามอ่าแปดบวกห้านะครับเราได้มาที่เลขสามแล้วก็สี่นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับห้าเก้าสี่นะครับล่างหนึ่งสี่นะครับเข้าที่เลขสี่นะครับเข้าบน เข้าล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับสิบหน่วยนะครับบวกกันก็ได้มาที่เลขสามนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกับสี่บวกได้เลขห้านะครับ บวกกันก็ได้มาที่เลขแปดและเก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ห้าแปดสามนะครับห้าแปดสามล่างสี่สองแล้วเข้าที่เลขแปดบนนะครับตัวนี้ก็เดินบนนะครับ แล้วก็ต่อมาเจ็ดกับแปดนะครับแล้วเข้าที่เลขแปดล่างนะครับแปดสามนะครับ แล้วก็หกกับเจ็ด เข้ามาที่เจ็ดห้านะครับ ต่อมานะครับห้าหกเข้าที่เลขห้านะครับ อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนะครับแล้วเข้าที่ หนึ่ง ล่างนะครับศูนย์บนนะครับ อันนี้พลาดนะครับไม่เข้านะครับผิดคือผิดถูกคือถูกนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ศูนย์บวกหกนะครับได้หกนะครับเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดนะครับ บวกกันก็ได้สามกับสี่นะครับสามกับสี่ตัวเลขที่ออกมานะครับเจ็ด แปดเก้าล่างหกสี่แล้วก็ได้มาที่เลขสี่นะครับผมไม่เคยเปลี่ยนตัวเลขนะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ผมทำตามสูตรนะครับผิดคือผิดนะครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับ เก้าบวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับหกบวกสี่แล้วก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ เจ็ดบวกศูนย์เราก็ได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดตัวเลขที่ออกมานะครับแปดศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดแล้วก็ยังเข้าที่เลขแปดเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่เคยเปลี่ยนตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ห้าครับแปดนะครับบวกกันก็ได้สามกับสี่นะครับเลขที่ออกมาศูนย์เก้าสามล่างหนึ่งสี่นะครับ งวดที่ แล้วงวดก่อนโน้นนะครับ เลขที่ออกมาผมก็จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูสักพักนะครับ เลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาก็คือนะครับเราบวกมานะศูนย์เก้าสามนะครับ นะครับสามบวกเก้า เก้าบวกสามนะครับได้ที่เลขสองนะครับ หนึ่งบวกสี่นะครับได้ที่เลขห้านะครับ บวกกันก็ได้เจ็ดกับแปดนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับหนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดแล้วเข้าที่เลขแปดนะครับ ครับ แล้วก็ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราได้แปดกับเก้านะครับ เก้าบวกหกนะครับเก้าบวกหกเราก็ได้มาที่เลขห้านะครับห้าบวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่เลขสามนะครับ แล้วก็ห้าบวกสามนะครับได้แปดและเก้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับห้าหนึ่งเก้าล่างสี่เจ็ดนะครับ เราก็ เข้ามาเต็มเป็น เลขบนนะครับเข้าเดินบนนะครับก็ถือว่ายังดีนะครับยังเข้าบนนะครับ เข้ามาที่เลขเก้าบนนะครับห้าหนึ่งเก้าล่างสี่เจ็ดนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ได้มาที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งบวกเก้านะครับเราได้เลขศูนย์นะครับ แล้วก็สี่บวกเจ็ดนะครับเราก็ได้เลขหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับเราก็ได้มาที่เลขหนึ่งแล้วก็สองนะครับงวดนี้ก็นะ หนึ่งกับสองมาตัวนะครับอันนี้สูตรล่างนะครับก็เดินบนบ้างนะครับก็ ธรรมดานะครับ ก็ หนึ่งกับสองนะครับอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ก็ ตัวเลขนะครับตามสูตรคำนวณผิดคือผิดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดานะครับแต่สูตรของเราก็คัดมาอย่าง คิดว่ามั่นใจมากๆนะครับผมก็ มั่นใจที่เลขหนึ่งนะครับงวดนี้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวก็คงจะ ใกล้ๆนะใกล้ๆ <laughs> การเสี่ยงโชคก็คงจะมาสรุปนะครับตัวเลขที่เราจะตัดออกมานะครับให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ ตอนนี้ก็พยายามนะครับ ติดตามไว้ก่อนว่าตัวเลขของเราตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ